สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋CHANNAL ที่ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับบริเวณทะเลน้ำจืดตำบลมะนาวหวานอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับในเช้าวันอาทิตย์เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ทะเลน้ำจืดใกล้ๆกันครับ เป็นบรรยากาศในยามเช้านะครับ ที่นักท่องเที่ยวยังมาไม่ถึงนะครับ มาดูบรรยากาศที่เงียบๆในตอนเช้านะครับ มีทุ่งหญ้านะครับ เขียวขจี มีเถียงนานะครับหรือกระท่อม ห้าสิบบาทนะครับนั่งแบบยาวๆชิวๆนะครับ จนกระทั่งกลับเลยนะครับ แล้วก็มีร้านค้านะครับกำลังเริ่มทยอยมา เตรียม จำหน่ายสินค้านะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวที่จะทยอยมานะครับส่วนใหญ่ก็ประมาณตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงค่ำนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะ คลิปนี้ก็เป็นอีกบรรยากาศนะครับที่ ไม่มีคน <laughs> เพราะว่าปกติผมจะมาในช่วงที่มีคนนะครับ ก็มาดูบรรยากาศในช่วงเช้าๆนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเงียบนะครับสงบ นะครับ ช่วงนี้นะครับก็มีพายุฝนเข้านะครับหลายๆจังหวัดนะครับทั่วประเทศเนาะ ฝนฟ้าคะนองยังไงก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับท่านผู้ชม อากาศเปลี่ยนนะครับฤดูร้อนฝนตกนะครับ แล้วก็ฝนฟ้าคะนองนะครับก็อย่าไปอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับอยู่ใกล้สิ่ง ก่อสร้างนะครับหรือซากปรักหักพังนะครับอันตรายนะครับแล้วก็ อย่าไปอยู่ที่โล่งแจ้งเนาะเพราะช่วงนี้ฟ้าคะนองนะครับอาจโดนฟ้าผ่าได้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่มาให้รับชมนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับที่ทะเลน้ำจืดนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับท่านใดยังไม่เคยมาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวที่ลพบุรีก็อย่าลืมนะครับเสน่ห์เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็มีที่ทะเลน้ำจืดนี้นะครับ โชคดีตรงเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับแล้วพบกับจ๊ะเอ๋CHANNAL ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย
Everybody shake it.